พระจันทร์ฉายต่อยซ้ายต่อยซ้ายที่ครับจังหวะต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวกพระจันทร์ฉายก็หมัดขวามาใส่กระเป๋าต่างคนต่างบวกต่างแลกโยนเข้าซ้ายที่โอ้ทันกันจริงๆครับคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ยัดเข้าขวาไปอีกที่ YouTube Premium หมดปัญหาโฆษณากวนใจ รับชมต่อเนื่องไม่มีสะดุดกับดักดักพรีเมียมสอบถามการสมัครสแกน QR Code หรือ ID Line @duckpm สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการย้อนมวยมันครับทางช่องคนคอมวย Official ผมแอดมินบีมครับพาคุณผู้ชมมา recap คู่ที่เพิ่งทำการแข่งขันไปครับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ภาคที่ 2 ครับพระจันทร์ฉาย เจอกับทางด้านของโจนาธานดิเบล่าครับภาคแรกนี้พระจันทร์ฉายต่อยไว้ 28 มิถุนายนปีที่แล้วครับเอาชนะคะแนนมาแบบขาดใจแล้วก็คว้าแชมป์จากโจนาธานดิเบล่ามาครับ วันนี้ครับโคจรมาในรอบ 1 ปีเศษๆครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่หนก่อนนี่ ขาดใจกันบ้างก็บอกว่าพระจันทร์ฉายชนะถูกแล้วครับบางคนก็บอกว่าโจนาธานดิเบล่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะในไฟนั้นครับแม้กระทั่งบอสชาตรีจากไฟก่อนหน้าก็มองว่าโจนาธานดิเบล่าครับมาดูครับ ภาค 2 น่าจะหายขาดใจครับ ภาคนี้นี่เรทเปิดก่อนชกนี่ทางด้านพระจันทร์ฉายได้เปรียบประมาณ 2-1 3-1 ครับคุณผู้ชมครับ พระจันทร์ฉายปัจจุบันวัย 30 ปีครับจากกรุงเทพครับสูง 163 เซนติเมตรครับต่อยในรายการ ONE เนี่ยนะครับมาทั้งสิ้นนะครับรวมแล้วนี่ 8 ไฟครับ ชนะไป 7 แพ้ 1 ครับอันนี้คือยังไม่รวมไฟนี้นะคุณผู้ชมครับ ขณะที่โจทาดิเบล่าครับ เป็นนักชกจาก ลูกครึ่งอิตาลีแคนาดาครับ วัย 29 ปีสูง 175 เซนครับ ต่อยในรายการ ONE เนี่ยนะครับมาทั้งสิ้นนี่5 ครั้งครับชนะ 4 แพ้ 1 สถิติ 1 ไฟที่แพ้นี่ก็แพ้กับทางด้านของพระจันทร์ฉายรายนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันฮะว่า ไฟนี้นี่ รูปเกมเนี่ยนะครับสไตล์การเดินครับยังคงเป็นทางด้านของโจทานดิเบล่าครับออกสตาร์ทมายกแรกเนี่ย เป็นฝ่ายสร้างสรรค์เดินทำเกมครับ ไปดู3ฟอร์มหลังของโจทานดิเบล่าบ้างครับ ทางด้านของฟอร์มการชกนี่ก่อนจะมาเจอกับพระจันทร์ฉายครับมี แพ้พระจันทร์ฉายชนะลูเบโตโฮครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็เอาชนะ 3A ไก่ย่าง5ดาวมาที่ไซตามะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ขณะที่ทางด้านของพระจันทร์ฉายครับ3ฟอร์มหลังครับก็ถือว่าสดใสเลยครับ ชนะน็อกยกที่1โจเซฟฟลาซีรีครับแล้วก็มีชนะคิกบ็อกซิ่งนะฮะเป็นการชนะคะแนนทางด้านของโจนาธานดิเบล่าครับล่าสุดก็ชนะ TKO ยก4ชนะของเอลิสบาโบซ่ามาครับ แล้วมาดูว่าวันนี้นี่โอรูปเกมครับ ออกสตาร์ทมายกแรกครับพี่น้องครับโจนาธานดิเบล่านี่คึกเหลือเกินครับ ดูครับจังหวะเตะเจาะยางครับพระจันทร์ฉายครับเดินชิงเดินบ้างครับ ต่อยกันทั้งสิ้นนี่5 ยกครับยกละ3 นาทีพัก1 นาทีครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ ปัจจุบันก็ทางด้านของพระจันทร์ฉายนี่เป็นแชมป์อยู่ครับ ในรุ่นสตรอเวทน้ำหนักไม่เกิน 125 ปอนด์ครับ แหมครับ ถือว่าบวกแลกกันสนุกเลยครับ จังหวะที่พระจันทร์ฉายจ่อแล้วโดนหมัดคืนมาโอ้โหมีเซไปเหมือนกันครับ ก็ถือว่ารูปเกมความเร็วนี่ใกล้เคียงครับ อ่ะบทยกไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่า ร่างกายดีมีความเร็วคล่องทั้งคู่ครับลุยกันต่อครับ รูปเกมนี้ก็ยังคงเป็นทางด้านของ โจนาธาน ดิเวล่าครับพยายามจะ หาจังหวะชิงเดินครับคุณผู้ชมดูแล้วครับ ต่างจากไฟก่อนหน้าขนาดไหนครับซึ่งไฟก่อนหน้านี่ผมก็ได้มีการ recap ไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าผมว่าไฟที่แล้วเนี่ยพระจันทร์ฉายกิน 3-4 นะฮะไปปลายครับมาได้วงในตีเข่าครับ แต่ดูไฟนี้นี่ความต่างคือ 1 2 3 นี่ดูว่าโจนาธาน ดิเบล่าพยายามที่จะ เดินทำก่อนนะจังหวะบวกหมัดครับ แหม อย่าลืมครับคุณผู้ชมทางช่องคนคอมวยครับ อยากจะรับชมคลิปเก่าๆคลิปไหนครับของรายการ ONE Championship นี่สามารถ request ครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้ครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับ จะพยายามหาคลิปมา ให้กับแฟนๆครับได้รับชมย้ำว่าเฉพาะของรายการ ONE ครับ ตอนนี้เราจะ นำเสนอข่าวแล้วก็ recap นะฮะ กับทางด้านของ partner ของทาง ONE โดยเฉพาะครับ ก็จะนำคลิปเนี่ยฮะมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมบ่อยๆครับ อ่ะพระจันทร์ฉายเป็นฝ่ายชิงเดินบ้างครับ ดูว่าเดินแล้วจะ ทำเกมได้โอ้จังหวะนี้โดนเตะซ้ายครับ มีจังหวะลูกเตะ high kick นี่สร้างปัญหาให้กับทางด้านของพระจันทร์ฉายครับ เหมือนกับจะค่อยๆเตะสะสมไปเรื่อยๆครับ พอโดนเตะบ่อยๆนี่ขาก็เริ่มเจ็บครับเหมือนกับทางด้านของ 3A ครับ นี่จังหวะกรรมการก็เริ่มเตือนครับ พอมีจังหวะที่ไปกดคอฮะทั้งคู่ครับ คือต้องยอมรับว่ากติกาเนี่ยอาจจะไม่ใช่กติกาถนัดของเจ้านนท์หรือว่าพระจันทร์ฉายครับ แต่ด้วยความอัจฉริยะของเจ้าตัวเนี่ยนะฮะ สามารถต่อยได้ทุกกติกาครับแต่ว่ากติกาถนัดของเจ้าตัวก็แน่นอนครับมวยไทยครับ แต่คิกบ็อกซิ่งมันก็อาจจะมี ข้อห้ามเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมมาพอให้พะวงครับหลักๆก็ห้ามกดคอตีเข่าห้ามฟันศอกห้ามเกี่ยวขาครับคือแตะแทงได้ครับแต่ถ้าจะกดโน้มมาแทงเข่านี่ไม่ได้ครับ มาดูว่าโอ้ ไฟนี้นี่ดูว่าความเร็วครับ พอต่อยไปเรื่อยๆนี่จังหวะเริ่มจะเป็นทางด้านของโจนาธาน ดีเบล่า จะเร็วกว่าครับถ้าเทียบความเร็วก็จะประมาณสัก 3G กับ 4G ครับ อ่ะหมดยกครับ ดูภาพรวมๆนะครับ เหมือนจะทางด้านของโจนาธาน ดีเบล่าเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่าใน2ยกแรกครับ กรรมการสับมือชกต่อครับในยกที่3ครับผู้ชมครับ พระจันทร์ฉายก็พยายามครับที่จะ ชิงเดินบ้างครับ แต่ลูกจังหวะเตะขาของโจนาธานดิเบล่านี่ก็พยายามที่จะสร้างปัญหาครับ สกัดการเดินของพระจันทร์ฉายครับ ว่าจะเดินถึงตัวหรือเปล่าครับ ไฟที่แล้วเนี่ยยก3มาเริ่มได้จากจังหวะอุลงในครับแต่ไฟนี้ชัดเจนว่า ไม่ค่อยจะได้เห็นจังหวะตีเข่าครับจังหวะรวบเอาย่อไปเหมือนกันครับจังหวะนี้โดนแข้งซ้ายกี่โอ้พระจันทร์ฉายจดจดจ้องจ้องยองไปบังดูโดนมัดขวามัดซ้ายครับเอาเริ่มได้ยัดเข้าซ้ายอีกทีเข้าขวาครับโอ้โหจากซ้ายจากขวาพี่น้องครับ กรรมการก็วันนี้นี่ค่อนข้างเคี่ยวครับ ก็อยากจะ ให้เกมเนี่ยมันออกมาเคลียร์ที่สุดครับ โอ้โดนหมัดซ้ายอีกทีครับเอาเริ่มที่จะทำได้ครับ จังหวะบวกจังหวะแรกครับ โจทานที่เวลามัดซ้ายมัดขวาต่อยมาเป็นชุดแยกเข้าซ้ายอีกทีโอ้โหดูทันกันจริงๆครับคู่นี้ครับผู้ชมครับ เป็นคู่ที่มีความเร็วความคล่องพอตัวครับ อยู่ที่จังหวะใครจะสร้างสรรค์ได้ต่อเนื่องแล้วก็ยืนระยะได้ดีกว่าแค่นั้นเองครับ พระจันทร์ฉายยังคงที่จะมุ่งมั่นครับ เดินเปิดเกมครับแต่พูดคือต้องยอมรับว่าทางด้านของ โจทานดิเบล่าเองก็ ชกได้ทั้งรุกแล้วก็รับครับ จัดเข่าซ้ายครับ ช่วงชกนี้อยู่จะได้เปรียบด้วยครับ นี่คงเป็นปัญหาว่าจากเข่าขวาครับ พอคนไทยเนี่ยมาต่อยในรายการที่เป็นรายการชั่งข้ามวันเนี่ยมักจะเสียเปรียบเรื่องของสรีระรูปร่างครับ โอ้ดูจังหวะบวกแลกกันครับ นี่ฮะ อย่างวันนี้เพิ่งจะต่อยกันเป็นไฟล่าสุดภาคที่2ครับ เสาร์ที่4ตุลาคมครับ ภาคแรกนี้พระจันทร์ฉายเคยเอาชนะแล้วก็เอาชนะคะแนนครับ แล้วก็แย่งแชมป์มาครับแต่นี้มาเจอกันเป็นภาคที่2ครับยังคงมีเข็มขัดแชมป์ รุ่นสตรอเวท125 ปอนด์เป็นเดิมพันครับ พระจันทร์ฉายในแชมป์ตัวจริงครับขณะที่โจนาธานดิเบล่านี่เป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่ครับชิงมาได้จากทางด้านของ 3A ครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่า ดูเห็นชัดว่าช่วง ยก4เนี่ยยก3ยก4เนี่ย จังหวะของโจนาธานดิเบล่าครับรอดัก แต่ก็มีจังหวะที่โดนกดนะครับ กรรมการก็จ้องอยู่แล้วครับพอโดนบ่อยๆนี่ก็อาจจะ ทำให้มันมีโอกาสนี่ครับจังหวะที่กดมาแทงอีกแล้วครับ กรรมการเตือนอยู่บ่อยครั้งแบบนี้ต้องระวังครับเจ้านนท์ครับ ถ้าเกิดโดนเตือนอีกครั้งหนึ่งนี่อาจจะโดนมาขวาเซเลยครับโอ้เอาจังหวะนี้โดนชุดจังหวะรัวยัดเข้าซ้ายที่เอาครับเป็นช่วงวินาทีของโจนาธานดิเบล่าแบ็คคิกมาอีกทีหนึ่งครับโอ้เอียงไปเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับพระจันทร์ฉายครับ แม่ ถือว่า จังหวะชุดเมื่อสักครู่นี้นี่ทำได้ดีเลยครับเอาหมดยกไปเสียก่อนครับแม่ต้นได้แต่ไปปลายมาเสียชุดนั้นไปครับ อ่ะก็ ยังคงต้องลุ้นกันต่อครับ อย่างที่บอกไปต่อเนื่องนิดนึงครับถ้าเกิดโดนเตือนแล้วมีกรรมการนี่ชูใบเหลืองเนี่ยไม่ได้โดนตัดคะแนนครับแต่จะโดนหักค่าตัวบางส่วนครับ ฉะนั้นต้องระวังครับ ถ้าจะวิเคราะห์จากรูปเกมครับคุณผู้ชม ไฟนี้นี่โจนาธาน ดิเบลล่าครับ รอดักจังหวะ2ครับแล้วก็เน้นการออกหมัดแล้วก็มีจังหวะที่เตะ half kick ครับคือเตะหน้าขาเนี่ยจะเป็นส่วนมากครับ ขณะที่พระจันทร์ฉายเองก็พยายามที่จะรัวหมัดเหมือนกันเอา อย่าไปย่านพระจันทร์ฉาย ย่องเข้าไปน้องจะเตะขวาที่ต่างคนต่างแตกโอ้ตาย ปัดซ้ายขวาโดนคือจะบอกว่า ต่างคนที่ต่างโดนนะครับแล้วก็ต้องคู่ที่โดนเหมือนกันแต่ก็ยังยืนอยู่ได้ครับ โอ้ต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายของทั้งคู่ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นรายอื่นโอ้กรรมการเตือนครับ เตือนหนักด้วยครับ นี่ฮะ ต้องไปคุยกับทาง เจ้าหน้าที่กำกับ เวทีครับ กรรมการท่านที่4ครับตรงล่างสุดท้ายก็ลงความเห็นว่า โจกใบเหลืองจนได้ครับ แต่เป็นจังหวะที่ คือมันก็ พูดถึงกันมากครับจังหวะนี้เนี่ย บางคนก็อาจจะมองว่า มันตีไม่ได้เลยเหรอตีเข่าฮะก็แม้กระทั่งรถถังเองครับก็ได้พูดถึงจังหวะแบบนี้ครับ โอ้โดนแข้งซ้ายครับโอ้นี่ครับเสียความมั่นใจไปเลยหรือเปล่าครับเจ้านนท์พอโดนเตือนโดนใบเหลืองครับ ก็ยังคงเป็นปัญหาครับกับคนไทยในเรื่องของการต่อยกติกานี้ครับ เพราะว่านี่ครับคือถ้าดึงมากดแทงแบบนี้นี่มันมีโอกาสที่จะผิดกติกาครับคือแตะแทงอ่ะได้ครับแต่ถ้าแบบในลักษณะที่เหมือนกับว่าโน้มกด อันนี้มีโอกาสที่จะผิดกติกาสูงครับ นี่ครับจังหวะรัวหมัดโอ้โดนช่วยต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวกครับ ก็โดนไปเหมือนกันครับท่านโจนาธาน ดีเบลล่าครับ เตือนอีกแล้วครับกรรมการเตือนอีกแล้วครับ คราวนี้เตือนทั้งคู่ครับ พระจันทร์ฉายเองก็โดนเตือนอีกเหมือนกันครับ จังหวะมันอีเรือพัวพันครับคุณผู้ชม เอาใจลุ้นเชียร์กันต่อครับ ดูจากรูปเกมสถานการณ์ณตอนนี้ผมมองว่า ถือว่าทางด้านโจนาธาน ดีเบลล่าจะคุมเกมได้ดีกว่าครับ ดูเหมือนจะช้ากว่าด้วยครับพระจันทร์ฉายแล้วเนี่ย พอโดนเตือนแล้วความมั่นใจมันก็ชักเหมือนกับจะ หายไปเหมือนกันครับ แล้วยิ่งต่อยไปเนี่ยโจนาธาน ดีเบลล่าเองก็ เหมือนแกจะลอยขึ้นเรื่อยๆครับ รูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบแล้วก็มีความพริ้วความแกร่งโดนหมัดอีกจังหวะที่ แม่คือกรรมการยังไม่ได้แยกครับต้องเกมมันต้องต่อเนื่องครับจะไปหยุดไปผ่อนแบบนั้นนี่เสียโอกาสได้โดนหมัดขวาครับเอา เริ่มจะทำได้ครับ ยัดเข้าขวาอีกที โยนเข่าแบบนี้ไม่ผิดกติกาแน่ๆครับนนท์ครับจัดได้ครับพระจันทร์ฉายครับวางแข้งขวาไป ขยับมาถีบขวาหลุดครับ โจนาธานดีเบลาโดนเข่าขวาอีกทีหนึ่งครับ แบบนี้ตีได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่โน้มคอแทงเข่ามีโอกาสผิดกติกาครับ เอาครับเริ่มที่จะทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆทางด้านของพระจันทร์ฉายครับ ดูว่าจะ ทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ได้คะแนนนี่ แหม คือเขาก็ ต้องยอมรับครับว่าโจนาธานดีเบลล่าเองแกก็ โอ้ดูหมดยกครับ ดูมั่นใจครับยกนี้ทางด้านของพระจันทร์ฉายครับ ยังคง ลุ้นกันต่อครับ ก็ถือว่ารูปเกมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ดูว่าต้นนี้เนี่ยนี่คือเป็นปัญหาคือไปโดนเตะขาแล้วก็ชักมีอาการครับ โอ้โดนหมัดซ้ายขวาโดนจังหวะนี้ครับ รัวแล้วรัวเอากรรมการแยกไม่ขาดครับโอ้โห คือตอนแรกเหมือน คือยังเดแขนไม่หามแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่หามบ่ขาดครับสุดท้ายนักกีฬาเพราะมันห้ามบ่ขาดนะครับ มันก็เลยต้องใส่กันต่อครับกรรมการก็เตือนครับผมว่ากรรมการไม่เด็ดขาดเองครับจังหวะนี้ ต้องยอมรับแกด้วยฮะ โอลิวิเย่ครอสวันนี้แกเหมารวบ9คู่ครับ4กติกาครับ MMA Grappling Kickboxing และมวยไทยครับ แต่ช่วงหลังนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมรายการ ONE กรรมการสำรองไม่มีครับคนเดียวทั้งรายการผมมองว่ามันอาจจะ คือถ้ากติกาเดียวกันก็ยังว่าไปอย่างครับอันนี้4กติกาครับ แล้วแต่ละกติกาในการรูปแบบการห้ามนี่แตกต่างกันครับ จริงๆแกไม่ได้ห้ามแค่9คู่นี้นะคุณผู้ชมครับแกห้ามตั้งแต่ศึกวันลุมพินีคู่เอกตั้งแต่คู่วรพลเนี่ย ถ้ารวมตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้านี่ก็10คู่รวดนะ โอ้เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอครับ กรรมการ เหมาครับ10คู่พี่น้อง4กติกาบุ้ยมาทานอีหลีแล้ว อาจจะมีเบลอๆบางจังหวะครับ มีกระแสดราม่าในโซเชียลอยู่เหมือนกันครับเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของทางด้านของกรรมการโอลิวิเย่ครอสครับ จังหวะอีนัวพัวพันดูว่าเริ่มเห็นชัดเจนครับว่าพระจันทร์ฉายก็เริ่มช้าลงครับ ขามีอาการเจ็บครับคุณผู้ชม เหมือนจะ แหมเมื่อกี้เจ็บขาซ้ายหรือเปล่าครับ เหมือนจะเดินกระเพกทั้งสองข้างเลยครับโอ้โหดู เนี่ยพอโดนย้ำโดนซ้ำโดน จี้จุด เดิมที่มีอาการเจ็บบ่อยๆนี่ครับ โอ้โหโดนครับ แหมรูปเกมเอาจริงๆก็ดูว่าเป็นรองเลยครับ ด้วยอาการต่างๆครับ แล้วก็รูปเกมเนี่ยเห็นว่า โดนขาแล้วออกอาการชัดเจนครับสำหรับพระจันทร์ฉายไฟนี้ครับ แหมก็ ผมว่าถ้าเป็นบางรายเนี่ยน่าจะถอดใจไปแล้วครับ แต่นี่พระจันทร์ฉายเองก็ ยืนอยู่ด้วยหัวใจผมเชื่อว่าเจ็บแน่ๆนะครับขาครับ ว่าตอนเดินลงเวทีนี่หลังเกมผมเห็นมีกระเพกด้วยครับ แต่ก็สปิริตดีเยี่ยมมาจากเจ้านนท์ครับหลังเกมเข้ามาแสดงความยินดีที่ห้องสื่อกับทางด้านโจนาธานดิเบล่าครับ เป็นยอดนักชกที่ อาจจะ มีสปิริตครับ ที่บางคนก็อาจจะชื่นชอบในสไตล์ของแกบางคนก็อาจจะไม่ชอบซึ่งแล้วแต่ครับ บุคคลที่อาจจะเลือกเสพเลือกชอบก็ สิทธิส่วนบุคคลครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็ มีความเป็นมืออาชีพสูงครับสนามของพระจันทร์ฉายครับ ก็ช่วงท้ายครับมาเร่งครับยก5ครับ10 วินาทีสุดท้ายครับแหมมั่นใจเลยครับทางด้านของโจนาธานดีเบล่าครับกระโดดขึ้นเชือกก็ตามดูตามเกมตอนนี้ก็แน่นอนครับ ดูดีกว่าครับทางด้านโจนาธานดีเบลล่าครับคะแนนนี้ไฟนี้นี่เอกฉันท์3 เสียงครับคุณผู้ชมครับ เหมือนจะ ขึ้นไป นั่งมุมแบบด้วยความมั่นใจเช็คเรตติ้งครับ เสียงเชียร์ก็กระหึ่มส่วนพระจันทร์ฉายเองก็ ยอมรับครับความพ่ายแพ้ในไฟนี้ครับหลังเกมเจ้าตัวก็มาแสดงความยินดีแล้วก็กล่าวชื่นชมทางด้านของโจนาธานดีเบล่าว่าสุดแข็งแกร่งสมแล้วก็ที่เป็นติดอันดับ สุดยอดของโลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็เป็น recap ย้อนมวยมันครับ ในศึก ONE Fight Night 36ครับ4 ตุลาคมที่ผ่านมาครับนำมาฝากแฟนๆทางช่องคนคอมวย Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง YouTube คนคอมวยไว้ด้วยนะครับ ผมแอดมินบีมครับ จะพยายามลงคลิปให้กับแฟนๆได้รับชมบ่อยๆนะฮะและถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับรับแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ครับเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปที่เครื่องของท่านนะครับจะได้ไม่พลาดความมันๆแบบนี้ครับนำมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ